สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้น่านนะคะ วันนี้สะใภ้น่านจะพามาทำน้ำพริกตะไคร้ค่ะทุกท่าน น้ำพริกตะไคร้แบบเร่งด่วนนะคะ วัตถุดิบของในการทำน้ำพริกตะไคร้นะคะ ที่ใช้ในวันนี้ก็คือมีหมูนะคะ มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีกระเทียม มีพริกแห้ง พริกสด หอมใหญ่นะคะ ถ้าใครไม่มีหอมใหญ่ก็ใช้หอมเล็กก็ได้นะคะ ตามวัตถุดิบที่เรามีเลยนะคะ สามารถประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบได้แล้วนะคะ เรานำวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไปหั่นนะคะ นำเป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะโขลกง่ายๆ แล้วก็ละเอียดเร็วนะคะ ส่วนหมูสับเราก็ไปสับนะคะ สับให้ละเอียด ความละเอียดของหมูสับก็ขึ้นอยู่ที่ความต้องการของเรานะคะ ว่าเราต้องการเนื้อหมูแบบละเอียดมากหรือว่าละเอียดน้อยนะคะ เวลาทานเราต้องการรสสัมผัสยังไงเราก็สับหมูให้ละเอียดตามที่เราต้องการเลยนะคะ ทุกอย่างหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปทำในขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ก็คือมาตำพริกแกงนั่นเองนะคะ ก็นำพริกแกงทุกอย่างลงไปในครกเลยนะคะ เนี่ยค่ะที่สะใภ้น่านบอกว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะมาโขลกให้ละเอียดง่ายนะคะ ถ้าเราไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มันก็จะโขลกยากแล้วก็ละเอียดยากด้วยเนาะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ตามที่เราหั่นนะคะ ที่หั่นไว้ก็จะมีพริกแห้งนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของหอมหัวใหญ่ด้วยเนาะ แต่ในช่วงแรกเราจะยังไม่ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ เราจะใส่ทุกอย่างยกเว้นหอมหัวใหญ่ เราจะโขลกทุกอย่างให้ละเอียดก่อนนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ทุกอย่างก็เริ่มละเอียดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาของความละเอียดก็จะประมาณนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ หลังจากทุกอย่างละเอียดแล้ว ต่อไปเราจะใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่ที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย หลังจากใส่ลงไปนะคะ เราก็โขลกนะคะ โขลกหอมหัวใหญ่ให้เข้ากับพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะคะ โขลกไปสักระยะหนึ่งนะคะ แค่ประมาณ 6-7 ครั้งนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นของกะปิค่ะ พอใส่ทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ สะใภ้น่านอยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในเรื่องของตะไคร้นะคะ ที่เราโขลกครั้งแรกนะคะ ถ้าเราต้องการรสสัมผัสของตะไคร้แบบหยาบๆนะคะ ครั้งแรกเราไม่ต้องตำละเอียดมากก็ได้นะคะ เราตำพอหยาบๆก็ได้นะคะ แต่รอบนี้สะใภ้น่านต้องการตะไคร้ละเอียดนะคะ ถ้ามีรอบต่อไปสะใภ้น่านจะตำแบบตะไคร้ไม่ละเอียดให้ดูนะคะ รอบนี้ดูแบบตะไคร้ละเอียดก่อนนะคะ พอโขลกทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หมูสับค่ะ ใส่หมูสับลงไปโขลกกับพริกแกงที่เราโขลกละเอียดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ นี่ค่ะ โขลกให้หมูสับกับพริกแกงเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อหมูกับพริกแกงก็เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จัดการตะล่อมหมู จัดเตรียมไว้เพื่อที่จะไปผัดต่อไปนะคะ เนื้อหมูที่เราตำเข้ากับพริกแกงเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ หน้าตาออกมากลมกลืนกันนะคะ น่าอร่อยตั้งแต่ยังไม่สุกเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ เรานำไปผัดกันนะคะ เปิดแก๊สตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ รอน้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะ ค่อยเอาเนื้อหมูที่เราโขลกกับพริกแกงลงไปผัดนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ หมูที่เราโขลกกับพริกแกงนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ หอมตั้งแต่ลงไปผัดครั้งแรกเลยนะคะทุกคน ในการผัดหมูครั้งนี้ก็จะใช้เวลาพอประมาณอยู่นะคะ เราจะผัดจนกว่าหมูจะร่วนนะคะ หรือว่ามีแค่น้ำฉ่ำนิดหน่อยนะคะ เรามาดูวิธีการผัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้หมูเราเริ่มร่วนเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสความหวานลงไปนิดนึงก็คือใส่น้ำตาลปี๊บนั่นเองค่ะ ความหวานของน้ำตาลปี๊บจะกลมกล่อมกว่าน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้คือในส่วนความคิดของสะใภ้น่านนะ ถ้าท่านไหนต้องการใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ก็ใส่ไปประมาณนิดนึงก็ประมาณ 1 ช้อนชานั่นเองนะคะ ค่ะหลังจากใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยเราก็จะผัดให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้รสชาติทุกอย่างกลมกล่อมนะคะ หลังจากเราผัดร่วนได้ที่แล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็มาชิมรสชาติกันนะคะ ชิมรสชาติให้ได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ สำหรับอันนี้สะใภ้น่านโอเค อร่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเราปรุงตั้งแต่ตอนที่เราตำพริกแกงแล้วนะคะ นี่ค่ะ นำมาดูหน้าตาใกล้ๆ กันนะคะ ว่าหน้าตาน้ำพริกตะไคร้ที่ผัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันก็จะขึ้นเงาสวยเลยนะคะ เนื้อของน้ำพริกก็รสชาติกลมกล่อมมากๆ ค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยนะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน รับรองสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ รับประกันนะคะ สะใภ้น่านทำกินบ่อยแล้วก็อร่อยสุดๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สะใภ้น่านขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับสะใภ้น่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ